เจริญพร คณะคุณครู ผู้ปกครอง และ ธรรมสวัสดีลูกๆนักเรียน ที่น่ารักทุกๆคนนะลูกนะ ตลอดถึง ผู้ที่กำลังรับชมรับฟัง การสอนธรรมะ ผ่าน ช่องทาง YouTube ของพระมหาธีรยุทธจิตตปุญโญหรือพระมหาน้อยเมืองตรัง เราก็ทำกัน แบบนี้มา หลายคลิปแล้ว อย่างที่พระอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วก็อยากที่จะ ให้เราทุกคนได้ร่วมกันเรียนออนไลน์ คำว่าเรียนออนไลน์ก็คือได้มาพบปะพูดคุยได้เห็นหน้าค่าตากัน วันนี้ก็คงจะยังไม่ถึงเวลานั้นนะลูกนะ ก็อดทนรออีกนิดเดียว นะอดทนรออีกนิดเดียวจริงๆแล้ว วันนี้พระอาจารย์ก็ติดภารกิจ เลย อัดคลิป นี้มาพบปะพวกเราแทนนะ ถ้าเกิดว่าโอกาสดีๆเรามีโอกาสได้มาพบปะพูดคุยกันก็คงจะเป็นเรื่องดีนะเรื่องดีไม่น้อยเลย แต่ในเมื่อไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับวันนี้พระอาจารย์ก็นำเรื่องราวสาระ ความรู้มาฝาก ลูกๆนักเรียนทุกคน แล้วยิ่งเฉพาะ วันที่ 22 นะที่จะถึงนี้ เป็นวันรับตายายของประเพณี ภาคใต้นะจังหวัดตรังเราก็มีเทศกาลรับตายาย มีขนม พองลาขนมบ้าขนมบ้าทอดมัน เยอะมากนะครับในการที่จะ ทำบุญอุทิศให้กับบรรพชนหรือว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เดี๋ยวพระอาจารย์จะมาคุยในอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับถ้ามีโอกาสออนไลน์เราก็จะมาคุยออนไลน์กันเรื่องเปรตนะลูก แต่สำหรับวันนี้ไม่ได้คุยออนไลน์ เราก็มาเรียนรู้ผ่านวิดีโอนี้กัน ก่อนแต่ที่จะเรียนรู้ก็เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติที่เราทุกคนจะต้องน้อมนำ ระลึกถึง พระรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยการกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยก่อนเป็นลำดับแรก แล้วหลังจากนั้น จึงจะ ทำการนั่งสมาธิสัก2 นาทีนะลูกนะก่อนที่จะเรียน ผมบอกว่าการนั่งสมาธิในเด็ก ใครนั่งได้ จะทำให้เป็นคนที่มีสมาธิเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม สมาธิไม่ใช่บทลงโทษนะครับ คุณครูท่านใด ลงโทษให้เรานั่งสมาธินี่บอกเลยว่า พระอาจารย์บอกว่าการ นั่งสมาธิไม่ใช่การลงโทษนะลูก เพราะว่าการนั่งสมาธินี่เป็นการเสริมพลังบวก ดังนั้นเวลาเรา ทำผิดคุณครูจะลงโทษก็ต้องลงโทษด้วยวิธีการอื่นอย่าลงโทษด้วยการนั่งสมาธิ เพราะว่าวัตถุประสงค์มันต่างกัน การนั่งสมาธิมันทำให้จิตใจของเรามันสงบ แล้วก็ทำให้ สติ ความคิด การกระทำเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะลูกนะ ถ้าอย่างนั้นถ้าพร้อมแล้ว เรามาไหว้พระกันดีกว่า นะขอให้ทุกคนตั้งใจนะครับนะ นั่งอยู่ในที่ที่เหมาะสมที่อันควรประนมมือขึ้นมา สวยๆนะครับแล้วก็จะได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะลูกนะขอให้ทุกคนตั้งใจนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอให้พระรัตนตรัย จงได้ปกปักรักษา พวกเราทุกๆคนให้มีความสุขมีความเจริญมีสติปัญญา มีสติสัมปชัญญะ ในการที่จะดำเนินชีวิตตลอดไปนะลูกนะ อาจารย์ขอเวลาอีก2 นาทีนะลูก กับการที่จะได้ให้เราทุกคนทุกท่านได้สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมจิต ให้เป็นสมาธิด้วยการนั่งหลับตาทำสมาธิ สัก2 นาทีก่อนที่จะเริ่มเรียนรู้ เรื่องที่พระอาจารย์จะนำมาเล่ามาบอกให้พวกเราทุกคนฟัง เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนตั้งใจนะลูกนะนั่งตัวให้ตรง ไม่ต้องไปบังคับลมหายใจให้สั้นให้ยาวหายใจตามปกติ ให้กำหนดรู้ลมหายใจของตัวเองนะลูกนะลองสังเกตดูว่า เราหายใจเข้าหายใจออก มีลักษณะอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วขอให้ทุกคนตั้งใจนะลูกนะ สาธุอนุโมทนาบุญกับลูกๆนักเรียน ที่ได้ร่วมกัน ทำสมาธิ ไปพร้อมกับพระอาจารย์นะลูกนะ ใครที่ ปฏิบัติได้ สามารถที่จะกระทำได้ ก็ขอ ให้ มีสติมีสมาธิที่ดี ในการอยู่ร่วมกับสังคม ไม่ว่าจะสังคมใดๆก็ตาม สำหรับวันนี้นะครับพระอาจารย์ก็มี นิทานชาดกมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว มาเล่าให้พวกเราฟังอีกแล้ว แล้วก็เป็นนิทานชาดกที่ เกี่ยวกับ เรื่องของสัตว์ ส่วนมากพระอาจารย์ถ้าพวกเราสังเกตดูนิทานชาดก ที่พระอาจารย์นำมาเล่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ทั้งนั้นเลย เพราะว่าอยากให้มันเข้ากับ ยุคกับสมัยกับวัยของพวกเราทุกคน วันนี้ก็เหมือนกันนะเรื่องราวที่พระอาจารย์จะมาเล่าให้ฟังวันนี้ เป็นเรื่องของสัตว์สี่สหายก็คือ มีสัตว์สี่ชนิดที่เป็นเพื่อนกัน จะมีอะไรบ้างเนี่ยพวกเราก็เห็นกันตามภาพอยู่แล้ว นะฮะ มีสิงโต มีเหยี่ยว นะ แล้วก็มีนกออกนะนกออกก็คือเหยี่ยวชนิดหนึ่งนะลูก แล้วก็มี เต่า ส่วนเนื้อเรื่องเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอให้เราทุกคนได้ ติดตามณบัดนี้นะลูก ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภอุบาสกผู้ผูกมิตรคนหนึ่ง ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวบ้าน กลุ่มหนึ่งประกอบอาชีพล่าสัตว์ พอทราบว่าป่าใดมีสัตว์มาก ก็จะพากันตั้งแคมป์พักอยู่ใกล้ป่านั้นล่าสัตว์อยู่ ต่อมา ได้พากันไปล่าสัตว์ในป่าแห่งหนึ่ง ในป่านั้น ล่าสัตว์อยู่ ต่อมาได้พากันไปล่าสัตว์ในป่าแห่งหนึ่ง ในป่านั้นมีสระเกิดเองโดยธรรมชาติสระหนึ่ง มีสัตว์สี่ชนิดอาศัยอยู่รอบสระ ด้านขวามือของสระมีเหยี่ยวสองผัวเมียอาศัยอยู่ ด้านเหนือมีราชสีห์ ด้านตะวันออกมีพญานกออก ซึ่งพญานกออกก็คือเหยี่ยวขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง ชอบหากินปลาในทะเลเป็นอาหาร และในสระมีเต่าอาศัยอยู่ สมัยนั้นพระโพธิสัตว์เกิดเป็นราชสีห์ วันหนึ่ง เหยี่ยวสามีได้ปรึกษากับภรรยาว่า นี่น้อง เราควรจะมีลูกได้แล้วล่ะ ภรรยากล่าวว่า พี่ เรายังไม่มีมิตรสักคนเลย ถ้าเกิดภัยอันตรายขึ้นมา เราจะพึ่งใคร ก่อนแต่จะมีลูกน้อย น้องว่าเราควรจะเข้าไปผูกมิตรกับสัตว์อีกสามตัวนั้นก่อน สามีเห็นด้วยดี เมื่อผูกมิตรกับสัตว์ทั้งสามตัวแล้ว จึงไปทำรังอยู่ที่ต้นกระทุ่มต้นหนึ่งข้างสระน้ำนั้น ไม่นานก็มีลูกน้อยสองตัว อยู่มาวันหนึ่ง พวกชาวบ้านกลุ่มนั้น พากันตระเวนล่าสัตว์ป่าตลอดวันไม่ได้สัตว์อะไรเลยสักตัว เลยปรึกษากันว่า เมื่อไม่ได้อะไรพวกเราก็พักอยู่ในป่านี่แหละ ได้อะไรแล้วค่อยกลับคืนบ้าน ตกลงพักค้างคืนใต้ต้นกระทุ่มต้นไม้ เมื่อมียุงมารุมกัดพวกเขา จึงก่อกองไฟขึ้น ควันไฟได้รมลูกนกเหยี่ยว มันจึงพากันร้อง พวกเขาจึงพูดกันว่า เสียงลูกนกนี่ หาอะไรไม่ได้ทั้งวันหิวจนตาลายอยู่แล้ว มัดคบเพลิงเร็ว จะขึ้น ไปนำมันลงมาปิ้งกัน แม่เหยี่ยว พอลูกส่งเสียงร้องก็ทราบว่ามีภัยอันตรายแล้ว จึงรีบบินบอกสามีให้ไปขอความช่วยเหลือจากพญานกออก พญานกออกยินดีช่วยเหลือ ได้บินไปจับอยู่ที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่อยู่ข้างเคียง พอชาวบ้านคนหนึ่งถือคบเพลิง ปีนขึ้นต้นไม้ใกล้จะถึงรังนกเหยี่ยว มันก็รีบบินลงไปในสระน้ำ นำมาดับคบเพลิง คนนั้นก็ลงมาจุดคบเพลิงและปีนขึ้นไปใหม่ ใกล้จะถึงรังนกเหยี่ยวก็ถูกพญานกออก ดับคบเพลิงอีก เป็นอยู่ลักษณะเช่นนี้จนถึงเที่ยงคืน พญานกออกเหน็ดเหนื่อยจนตาแดงก่ำ เหยี่ยวเห็นพญานกออกเหน็ดเหนื่อยมากแล้วจึงขอบคุณและให้กลับไปพักผ่อน ส่วนตน รีบขอความช่วยเหลือจากเต่า เต่าใหญ่ขึ้นมาจากสระน้ำ นำเปลือกตมและสาหร่ายขึ้นไปดับกองไฟแล้วหมอบอยู่ พวกชาวบ้านเห็นเต่าใหญ่ขึ้นมาจากสระน้ำมาดับไฟก็พากันหันมาจับเต่าแทน ช่วยกันดึงเถาวัลย์ และแก้ผ้านุ่งผูกเต่า ดึงไว้ กลับถูกเต่าใหญ่ลากลงสระน้ำไปต่างคนก็สะบักสะบอม ได้กินน้ำจนพุงกาง ขึ้นจากสระน้ำแล้วก็พากันบ่นพึมพำว่า พวกเราเอ้ย นกออกคอยดับเพลิงเราตั้งครึ่งคืน คราวนี้โดนเต่าใหญ่ลากลงน้ำได้กินน้ำจนพุงกาง ก่อไฟใหม่เถอะเรา เมื่ออรุณขึ้นแล้วค่อยกินลูกเหยี่ยวก็ได้ ว่าแล้วกา พากันเก็บฟืนมาก่อไฟขึ้นใหม่ ส่วนเหยี่ยวสองตัวผัวเมียหารือกันว่า คงจะต้องถึงเวลาไปขอความช่วยเหลือจากท่านราชสีห์แล้วละทีนี้ เหยี่ยวสามีจึงไปขอความช่วยเหลือจากราชสีห์ ราชสีห์รับคำแล้วเดินไปที่กองไฟของพวกชาวบ้าน พวกเขาพอเห็นราชสีห์เดินมาต่างก็พากันกลัวตายร้องเสียงหลงว่า ครั้งแรกนกออก คอยดับคบเพลิง เต่าใหญ่มาทำให้พวกเราผ้าเปียก คราวนี้ราชสีห์จักมาเอาชีวิตพวกเราแล้วต่างพากันแตกตื่นวิ่งหนีกระเจิงไป ราชสีห์เดินไปใต้ต้นกระทุ่มไม่เห็นมีใครหลงเหลืออยู่เลย ไม่นานเหยี่ยวพญานกออกและเต่าก็เข้ามาหาราชสีห์ ราชสีห์จึงให้โอวาทว่า ต่อแต่นี้ไป สูเจ้าทั้งหลายอย่าทำลายมิตรธรรม อยู่อย่างไม่ประมาทเถิด แล้วก็กลับ ที่อยู่ของตน สัตว์ต่างๆก็แยกย้ายกันกลับไปที่อยู่ของตน แม่เหยี่ยวมองดูลูกน้อยของตนแล้วพูดขึ้นว่า เพราะอาศัยมิตรแท้ๆเราจึงรักษาลูกๆไว้ได้ แล้วจึงกล่าวเป็นคาถาว่า บุคคลพึงคบมิตรสหายและเจ้านายไว้ เพื่อได้รับความสุข เรากำจัดศัตรูได้ด้วยพลังแห่งมิตร เป็นผู้พร้อมเพรียงด้วยบุตรทั้งหลาย บันเทิงอยู่เหมือนเกราะที่บุคคล สวมแล้วป้องกันลูกศรทั้งหลายได้ฉะนั้น นะนิทานเรื่องนี้ ก็จบลง ถ้าเราสังเกตดูนะลูก ว่าการที่ มีมิตร คอยช่วยเหลือ เป็นสิ่งที่ ดีงาม ในการที่เราทุกคน จะได้ ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย เพราะนั้นนิทานเรื่องนี้ ก็สอนให้พวกเราทุกคน จงเลือกคบคนนะลูก เลือกคบคน คนไหนดี เราก็ รักษาคนนั้นเอาไว้ นะส่วนนะคนไหนที่นิสัยไม่ดี ชอบหาเรื่องชอบอันธพาล ชอบรังแกชอบด่าว่า ก็ให้ห่างห่างคนแบบนั้นเสีย นะในทางพระนี่เขาเรียกว่า คนพาล คนพาลก็คือคนที่มีกรรมคำพูดที่ไม่ดี มีการกระทำที่ไม่ดี และมีความคิดที่ไม่ดี นี่เรียกว่าคนพาล ดังนั้นถ้าไม่อยากเป็นคนพาล หรือถ้าไม่อยากเป็นคนชั่วเราก็ต้องไม่กระทำความชั่ว เพราะนั้นให้เราทุกคนเข้าใจนะลูกว่าการ ทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ การที่จะประสบความสำเร็จ เราเป็นคนดีอย่างเดียวนี่ไม่พอ บางครั้งเราก็ต้องคบคนดีเป็นมิตรด้วย อันนิทานเรื่องที่ได้พูดออกไปนะเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สิงห์ราชสีห์ก็ดี นกออกก็ดีหรือเต่าก็ดี ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นมิตรแท้มิตรที่ดีเขาก็ไม่มาช่วยอะลูก นึกถึงเราเห็นไหมเวลาเราเดือดร้อนคนที่มาช่วยเรานอกเหนือจากคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆ ก็จะมีเพื่อนๆนะที่เห็น เราลำบากแล้วก็เดินทางมาช่วยมาหยิบมายื่นมาให้กำลังใจ นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ดังนั้น วันนี้นิทานที่พระอาจารย์เล่าก็เพื่อที่จะให้เราทุกคนเห็นคุณค่าของกัลยาณมิตร เห็นคุณค่าของการคบมิตรที่ดี แต่เมื่อเราเป็นคนดีแล้วแต่เราไปคบกับคนชั่วโอกาสที่เราจะเป็นคนชั่วนี่ก็เยอะ แต่ถ้าเราเป็นคนดีแล้วเราคบหาคนดีเป็นมิตรด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้เรามีความสุข อยู่ที่ไหนก็ปลอดภัยอยู่ที่ไหนก็มีคนรักใคร่อยู่ที่ไหนก็มีคน เมตตากรุณาปราณี นี่คือเรื่องราวที่พระอาจารย์นำมาเล่าให้กับลูกๆนักเรียนทุกคนฟัง สำหรับอาทิตย์หน้านะลูกนะถ้าเกิดว่าพระอาจารย์จะสอนออนไลน์เนี่ยพระอาจารย์จะส่งลิงก์ พร้อมกับรหัสไปให้กับ นักเรียนทุกคน ใครจะมาเรียนธรรมะออนไลน์กับพระอาจารย์อาทิตย์หน้านี้น่าจะไม่พลาดแล้วนะพระอาจารย์ คิดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราคงจะได้เจอหน้ากันแล้วนะครับ เพราะนั้นขอให้ทุกคนตั้งอกตั้งใจนะลูกนะใครว่างก็ ให้เข้ามาส่วนใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพระอาจารย์จะบันทึกวิดีโอแล้วก็จะส่งไปในคราวหลัง ดังนั้น วันนี้ก็ จบลงนะนิทานสหายสัตว์สี่สหายก็คือ4ตัว มาร่วมด้วยช่วยกัน ชีวิตนี้รอดปลอดภัยเพราะมีเพื่อนดี เพราะนั้นเราเองก็อยากได้เพื่อนดีก็จงเป็นเพื่อนดีให้กับคนอื่นด้วยนะลูก นะก่อนที่จะจบ อาทิตย์หน้า วันรับตายายนะก็ปล่อยเปรตแล้วลูกนะ ปล่อยเปรตออกมาแล้ววันที่22เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องเปรตเนี่ยแหละ พระอาจารย์อาจจะ นัดพวกเราก่อนวันศุกร์ก็ได้นะถ้าเกิดว่า สามารถทำได้นะหรืออาจจะเป็นนัดวันเสาร์ก็ได้นะฮะก็ลองเดี๋ยวจะลองประสานกันดู แต่ว่าวันนี้ก็ขออนุโมทนากับ คณะคุณครู คุณพ่อคุณแม่นะผู้ปกครองทุกๆท่านนะ จริงๆวันนี้ก็มีหลายๆคนนะรอที่จะเรียนออนไลน์กับพระอาจารย์นะ แต่ว่าก็ไม่ได้เรียนก็ไม่เป็นไรนะลูกนะเดี๋ยวเอาไว้อาทิตย์หน้าแล้วกันนะ อยู่กับปัจจุบันอันไหนได้ก็ได้อันไหนไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน ก่อนที่จะจากกันไปพระอาจารย์อยากจะให้พวกเราได้ร่วมกันนะครับกรวดน้ำแล้วก็แผ่เมตตา ขอให้ทุกคนตั้งใจนะว่าตามพระอาจารย์นะลูก ว่านะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ว่าตามนะ อิทังโน ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้ ที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้ดีแล้ว จงสำเร็จ แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นสุขเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ สาธุอนุโมทนานะลูกนะ ขอให้เราทุกคนจงอยู่รอดปลอดภัย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อุปสรรคอันตรายทั้งปวง ขอให้มีความสุข มีอายุที่ยืนยาว มีวรรณะผิวพรรณที่ผ่องใส มีความสุขคือสุขกายและสุขใจ และก็มีพละ กำลังในการที่จะขับเคลื่อนตัวเองให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทุกท่านทุกคน เทอญ แล้วเจอกันใหม่วันศุกร์หน้านะลูกนะ สาธุอนุโมทนากับทุกคนนะลูกนะ